สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับ คลิปนี้ไปรับชม Honda กันบ้าง ช่วงหลังนี้ Honda ก็มีทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังเป็น Honda Freed ครับนะใช้งานมาประมาณ 140,000 กิโลเมตรแล้ว วันนี้เป็นลูกค้าประจำเราที่เอา Mazda มา service แล้วก็ไปหามือ 2 มาใช้ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราแนะนำให้ service อะไรกันบ้างครับ ก็หน้าตาของเจ้า Honda Freed เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกรถมินิแวนนะ เป็นประตูข้างสไลด์จุดเด่นของเขาก็คือขึ้นลงสะดวกและเบาะภายในเนี่ยเป็นเบาะทรงเขาเรียกว่า captain seat ก็คือนั่งเหมือนเก้าอี้เลยนั่งสบายมาก แล้วก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ยังอมตะคล้ายๆกับ Honda Jazz มาจนถึงทุกวันนี้แล้ว Freed เนี่ยไม่มีผลิตต้องเรียกว่าไม่นำเข้ามาดีกว่า ในเมืองไทยไม่ได้จำหน่ายแล้ว แต่ในตลาดต่างประเทศเนี่ยยังมีจำหน่ายอยู่ แล้วก็สิ่งสำคัญเครื่องยนต์เขาก็เป็นเครื่อง L15 เหมือนกับ Honda City หรือ Jazz ในหลาย ๆ รุ่น ตอนนี้อยู่กับช่างกี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีช่างกี้ คราวนี้เนี่ยเราแนะนำ service อะไรไปบ้างเอ่ย
มีตั้งวาล์วครับ มีตั้งวาล์วแล้วก็ล้าง test หัวฉีดล้างลิ้นปีกผีเสื้อครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้ เราตั้งวาล์วเนี่ยช่างกี้ตั้ง อันนี้คือที่ผมมาถ่ายเนี่ยช่างกี้เขาตั้งใกล้เสร็จแล้วใช่ป่ะ
เสร็จหมดแล้วครับ
เสร็จหมดแล้ว
รอประกอบ
คราวนี้วาล์วเป็นไงบ้าง140,000
140,000ครับไม่ได้แย่มากครับแต่
ครับ
กำลัง ห่างนิดหน่อยครับไม่ได้ฮะใช่ครับ
ห่างนิดหน่อยก็ถือว่าไม่แย่เนอะ
ไม่ได้แย่ครับ
ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็ไปดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ เนี่ยดูเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนี่โอ้ไฟสีขออภัย นี่ ดูจากสภาพของตัวสีน้ำมันเครื่องก็ถือว่าเครื่องไม่เหลืองนะ
ไม่เหลืองครับสีเหล็กสีอะไรยังใสอยู่ครับ
ก็ถ้าถามว่าเครื่องตัวนี้สภาพน่าจะถือว่าผ่านนะ
ผ่านครับ
ถ้าลูกค้าได้มาเนี่ยก็คือรถไม่โทรม
ไม่ได้โทรม
นะครับ ถามว่า Honda เนี่ยทำไมต้องตั้งวาล์วเพราะว่าระบบวาล์วของเขาเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นวาล์วอัตโนมัติเหมือนพวก Mazda ไม่ได้ใช้ไฮดรอลิกเลย สังเกตก็คือเป็นเกลียวตั้งเป็น strut ธรรมดาเลยเห็นไหมครับ
ใช่เกี่ยวตั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยต้องตั้งทั้ง IDI เสียให้ตามระยะและสำคัญ ผมแนะนำทุกคลิปว่าการตั้งวาล์วแบบนี้เนี่ยอยากให้ตั้งตอนที่เครื่องมันเย็น หรืออุณหภูมิที่เหมาะสม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยกว่าจะจอดให้เย็นเนี่ยเครื่องเนี่ยกว่าไส้ในมันจะเย็นจริงๆเนี่ยโอ้ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับเพราะนั้นคันนี้ลูกค้าทิ้งรถไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
เมื่อวาน
แล้วก็ตอนนี้ก็หัวฉีดส่งไป test อยู่
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้หลักๆเลยท่อรั่วไม่ต้องล้างนะเขาจะไม่เหมือน Mazda เราแค่ test หัวฉีดพอ และรถแสนกว่ากิโล หัวฉีดก็มักจะมีอาการหยดบ้าง นะครับ หรือตันบ้างบางคันเนี่ยรถสะดุดหาสาเหตุเปลี่ยนคอยจุดระเบิดไม่หายอย่างเงี้ยมาตายที่หัวฉีดก็มี นะครับลิ้นปีกเป็นไงช่างกี้แย่ไหม
เนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ล้างเนอะ
ยังครับนี่
โอ้
ดำอยู่ครับ
เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่เลยนะดำนะครับนะฮะเดี๋ยวผมเร่งไฟให้นะผมลืมเร่งแสงสว่างให้ มาแล้วมาแล้ว โอเค พอเห็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวล้างลิ้นปีกผีเสื้อตั้งวาล์วแล้วก็คันนี้เพิ่มเติมกองเกียร์เหมือนกับ GE ไหม
เหมือนครับเหมือน
จริงๆ อันนี้อยากให้ลูกค้าเปลี่ยนนะ
กองเกียร์
เห็นป่ะไอ้ลูกๆนั้นน่ะเนี่ยเหมือนกันเลยคลิปที่เป็น Honda Jazz เราทำไปแล้วนะครับนะอันนี้แนะนำเพราะว่าเป็น step พื้นฐานเลยของ L15 แล้วเครื่องตัวนี้จริงๆเป็นบล็อกที่ทนนะ ถ้าดูแลกันดีๆนะครับ ก็ประมาณนี้สายพาน สายพานจริงๆก็ดูเหมือนจะนานแล้วนะ
นานแล้ว
ถ้าเกิดว่าเก็บได้ก็ดีส่วนในเครื่องตัวนี้ใช้โซ่ timing นะครับไม่ต้องกลัวนะครับใช้ยาวๆอยู่แล้วบล็อก L15 ก็ฝากไว้เท่านี้แหละในส่วนของช่วงล่างนะครับทีมงานเขาก็ตรวจเช็คเบื้องต้นไปแล้วแล้วก็คันนี้เนี่ยลูกค้าเขาลอง reset ตรงนี้ก่อนอ้อแล้วนิดนึงคันนี้ตอนนี้เข้ามามีติดโค้ด นะครับเกี่ยวกับตัวระบบ O2 sensor แต่ผมจะยังไม่ให้ทำตรงนั้นเพราะว่าเราควรจะเก็บจาก basic ตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อบางทีเนี่ยระบบการฉีดน้ำมันมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันทำให้ค่า O2 มันเพี้ยนมันก็เป็นไปได้นะครับถ้าเราเก็บตรงนี้แล้ว O2 มันยังไม่จบค่อยมาว่ากันแล้วเหมือนเดิมรุ่นนี้กลัวมาก โอ้โหเนี่ยกระจกอยู่ตรงนี้ เสียวเลยนะเวลาทำนี่ต้องเอาแผ่นยางมาบังไว้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมกับช่างกี้ลาไปก่อนเจอกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับอันนี้เพิ่งมาตรวจเจอนี่ซีลฝาครอบวาล์วเมื่อกี้ช่างกี้ผมถามดูเนี่ยเริ่มแข็งนะ
แข็ง
ถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับจะได้ประกอบทีเดียวเพราะว่ารุ่นนี้เวลารื้อเนี่ยรอบตัวเนี่ยก็ต้องรื้อเยอะพอสมควรนะครับส่วนเดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมเหมือนเดิมเลยท่อน้ำต่างๆแข็งไหมนะแต่ว่าคันนี้เครื่องแห้งนะ
แห้ง
เครื่องเขาแห้งนะไม่มีน้ำมันไหลรอบตัวมาก็ค่อนข้าง สบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวให้ทีมงานเขาเสนอไปเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วดีกว่าไหนๆก็ถอดมาแล้วนะครับ